สวัสดีครับ FC วันนี้จะมาแนะนำคันเบ็ดรุ่นใหม่นะครับ ของค่าย PAN นะครับของค่าย PAN รุ่น SOLO Solo Jig นะครับ SOLO Solo Jig ของ PAN นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่โด่งดังมานานแล้วนะครับ ในเมืองไทย แต่ตอนนี้มาทำคัน jig รุ่นใหม่ราคาประหยัดนะครับ PAN Solo Jig มีทั้ง bait แล้วก็ spin อันนี้เป็นคัน bait นะครับ Release ฟูจิ คัน spin ก็เป็นฟูจิเหมือนกันนะครับ ด้ามยาง AVA นะครับ สไตล์พุดเดิ้ลทั้งสองแบบทั้ง bait แล้วก็ spin โชว์ blank นะครับ โชว์เนื้อ blank สวยงาม ความยาวของรุ่นนี้ทั้งสองแบบทั้ง bait และ spin เนี่ยจะเป็นความยาว 6 ฟุตนะครับ ท่อนเดียว PE 1-3 max เหยื่อได้ถึง 200 กรัมนะครับ จากที่ผมถือนะครับ น้ำหนักคันเนี่ยเบามากนะครับ ประมาณไม่ถึง 2 ขีดนะครับ งาน cast งาน light cast นะครับ สามารถเล่นเหยื่อได้ 20 ถึง 60 กรัมนะครับ ในส่วนของงาน light cast หรืองาน speed jig ส่วนงาน slow jig max ได้ถึง 200 กรัมนะครับ ตัวคันจริงๆเนี่ย action ไม่แข็งนะครับ ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไป กำลังดีนะครับ สวยงาม และที่สำคัญ Release ฟูจิ ไกด์ก็เป็นไกด์ฟูจิ Aconite นะครับ ไกด์เป็นไกด์ฟูจิ Aconite ราคาก็ไม่แรงนะครับ 1,890 บาท พิเศษบวกส่ง 100 บาท เป็น 1,990 บาท พร้อมส่งนะครับทั้ง 2 weight ถ้า FC เอาทั้ง spin แล้วก็ bait ก็ลด 100 บาททันที โอเคนะครับ เดี๋ยวมีภาพนิ่ง ขอบคุณครับ